ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ This_is_a_toy จะมารีวิวหลังดูขบวนการซามูไร ชินเคนเจอร์ครับ แต่ก่อนจะไปรับชมกันเนี่ยผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมก่อนนะครับ แล้วก็ This_is_a_toy เนี่ยมีระบบสมัครสมาชิกแล้วก็ฟีเจอร์ Super Thanks ด้วยนะ ท่านใดอยากเป็นกำลังใจให้กันเนี่ยก็ลงไปกดสมัครสมาชิกหรือว่าจะกด Super Thanks ก็ได้นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับของรายการรีวิวหลังดูในช่อง This_is_a_toy นะก็ ขออนุญาตแล้วกันนะครับ คิดว่า อยากลองทำอะไรใหม่ๆในในช่องดูนะ เผื่อว่าจะได้ไม่เบื่อกันนะ อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ลายที่ผมเก็บหลายๆอย่างเนี่ยก็ไม่มีตังค์ซื้อนะครับจริงๆเลยก็เลยคิดว่าอลองทำคลิปแบบนี้ดูแล้วกัน มันก็ไม่ได้หนีของเล่นสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่า ก็ยังคงเป็นธีมของเล่นอยู่ในขบวนการ super sentai นั่นเองนะครับ เรื่องนี้ก็เลยหยิบเรื่องแรกที่ผมเพิ่งจะดูจบมา คือมีความอยากดูอยู่นานแล้วล่ะสำหรับเจ้าชินเคนเจอร์นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้กลับมาดูอีกรอบนึงก็เลย เอามาทำคลิปซะหน่อยละกันสำหรับรีวิวหลังดูขบวนการซามูไร ชินเคนเจอร์นะครับผม อันนี้จะเป็นคลิปแบบ ความรู้สึกส่วนตัวของผมคนเดียวนะ ซึ่งผมเป็นคนที่ดูแบบดูเฉยๆอะไม่ได้แบบ วิเคราะห์หรือจับผิดอะไรนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้พอจะต้องมานั่งทำคลิปแบบนี้ก็เลยคิดว่า ลองตั้งใจดูดูหน่อย แล้วก็พยายามเก็บรายละเอียดมานะครับ ก็จะแบ่งหัวข้อได้ประมาณสามหัวข้อด้วยกันนะครับ โดยหัวข้อแรกที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือเรื่องของบทนั่นเองนะ ส่วนเรื่องที่สองก็คือเรื่องของดีไซน์ ดีไซน์เนี่ยก็จะมีแดดอยู่ข้างในด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ ส่วนหัวข้อที่สามก็คือเรื่อง เอ๊ะ มันมายังไง เออ อันนี้เดี๋ยวรอไปฟังแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างที่ผมเอะนะครับผม โอเค ไปเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยดีกว่า หัวข้อแรกที่เราจะมาพูดก็คือเรื่องของบทนั่นเองนะครับ อ่า เล่าเรื่องย่อสักนิดนึงเนาะ เผื่อว่ามีใครอยากจะไปดูบ้างนะครับ โดยชินเคนเจอร์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับซามูไรนะ โดยที่จะมีตระกูลใหญ่อยู่ตระกูลหนึ่งชื่อว่าตระกูลชิบะนั่นเองนะครับ ซึ่งอ่าก็เป็นชินเคนเจอร์มาตั้งแต่รุ่นหนึ่งถึงรุ่นปัจจุบันนะ โดยที่ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นรุ่นที่สิบแปดแล้วนะครับผม โดยรุ่นที่สิบแปดเนี่ยก็คือชิบะทาเครุนั่นเองนะ ก็เป็นชินเคนเรดแล้วก็สีอื่นๆนะครับ สีเขียว สีน้ำเงิน สีเหลือง สีชมพูเนี่ยก็จะเป็นซามูไรข้ารับใช้เรียกอย่างนี้ละกันนะครับ ก็เป็นตระกูลเล็กลงมานั่นเอง ก็เขามารวมตัวกันต่อสู้กับมารร้ายนอกรีตเกโดชูนั่นเองนะครับ ก็สู้กันไปเรื่อยๆจนถึงจนถึงปัจจุบัน เรียกว่าสู้กันมาตั้งแต่ รุ่นหนึ่งจนถึงรุ่นที่สิบแปดอะยาวนานมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรื่องย่อๆ ไม่อยากไป แตะหรือว่าไป spoil แต่จริงๆมันก็นานมากแล้วเผื่อว่ามีใครยังไม่ดูแล้วอยากจะไปดูนะครับ ก็ลองฟังคลิปนี้ดูว่า มันมันมันจะเอ๊ะเหมือนที่ผมหรือเปล่านะครับ โอเค เรื่องบทเนี่ย เอา รวมๆก่อนนะ คือถ้าดูตอนแรกเนี่ย ผมจะรู้สึกว่าไอตัวชิบะทาเครุเนี่ย หรือชินเคนเรสนะครับ จะต้องมีบทแบบเด่นแน่ๆ คือแบบเด่นเลยอะ คือตัวเดียวเด่นๆเลย แต่พอดูตอนที่สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเนี่ย เออ มันเริ่มติดว่ะ ติดหมายความว่าคือสีอื่นๆนะครับ ตัวเอกตัวอื่นๆ สีน้ำเงิน สีเขียว สีเหลือง สีชมพูอะไรเนี่ย มันจะมีตอนเป็นของตัวเองด้วยเว้ย สุดท้ายแล้วมันคือการเกลี่ยบทให้ตัวเอกทั้งห้าคนอย่างแบบดีอะ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมเคยดูเซนไตบางเรื่องอะไรเงี้ย มันจะเทไปหาสีแดงอย่างเดียวเลย หรือจะเทไปหาใครคนใดคนหนึ่งเลยเนี่ยครับ ซึ่งอันเนี้ยเรื่องชินเคนเจอร์ มันเกลี่ยบทให้ทุกคนเท่ากัน แล้วก็มีฉากจำทุกคนเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ฝั่งพระเอกอย่างเดียว ฝั่งตัวร้ายก็เช่นกันนะครับ ฝั่งตัวร้ายเนี่ยก็จะมีตัวตัวร้ายที่เป็นแบบมีบทเยอะมากอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นนักดาบอะไรเงี้ย ก็นั่นก็มีบทเด่นเหมือนกัน เป็นคู่ปรับของชินเคนเรสเขานะครับ อันนั้นก็จะเด่นขึ้นมาในเรื่องของ ตัวร้ายนั่นเองนะครับ เราไปดูเรื่องนี้บทพยายามเกลี่ยทุกตัวให้เท่าๆกันหมดเลย แล้วก็สนุก คือวันแรกที่ผมดูเนี่ย ผมดูอ่าคือวันอาทิตย์ ประมาณสี่โมงเย็นเนี่ยเมื่อคืนอ่ะสี่โมงเย็นวันอาทิตย์นะ วันนั้นวันเดียวผมดูไปสิบห้าตอนนะครับ คือมันสนุกมากแล้วมันมันทำให้เราอยากรู้ อ่าตอนต่อๆไปตลอดเวลา ไม่ได้แบบบางเรื่องที่เราดูแบบตอนสองตอนแล้ว เออ เอาไว้ก่อน อะไรแบบเนี้ยนะ ลองไปดูได้สำหรับเรื่องนี้นะครับ บท ดีมาก สนับสนุนเลยให้ไปดูนะครับ เผื่อใครยังไม่เคยดูเนาะ เรื่องที่สองที่จะพูดนะครับนั่นคือเรื่องของดีไซน์นั่นเองนะ ก็จะมีอยู่ประมาณสามแดดแล้วกันนะ แดดแรกเนี่ยก็คือฝั่งพระเอกก่อน ฝั่งพระเอกก็เป็น ดีไซน์ชุดเขานะ คือในความ ความคิดเราหรือว่าในภาพจำของเราเนี่ย ซามูไรมันจะต้องแบบแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรแบบเนี้ย ใช่ไหม ถือดาบต่อสู้กับ ศัตรู แต่ว่าเขาดีไซน์ชินเคนเจอร์มาแบบ เรียบๆมากเลย ชุดเรียบๆเลยครับ แล้วก็ มันจะมีที่จำอยู่ก็คือบริเวณหน้ากาก หน้ากากของเขาเนี่ยจะเป็น ตัวอักษรญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นนะครับ เป็นตามธาตุของแต่ละคนเขานะ อย่างสีแดงก็จะเป็นธาตุไฟเนาะ ก็จะมีเขียนไฟอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ สีน้ำเงินเป็นธาตุน้ำ สีเขียวเป็นธาตุธาตุไม้ สีเหลืองเป็นเป็นธาตุดิน และก็สีชมพูเป็นธาตุลมนะครับ ก็จะมีที่หน้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเขียนไว้นะ แต่ว่า ชินเคนโก ชินเคนโกเนี่ยจะมาตอนประมาณสิบ เจ็ดถ้าผมจำไม่ผิดนะสิบเจ็ดนะครับ ซึ่ง เขาก็จริงๆชินเคนโกเนี่ยไม่ได้เป็นซามูไรนะ แต่ว่าเป็นเป็นเพื่อนของพระเอกอ่า แต่ว่าเขาอยากเป็นซามูไร ก็เลย คิดค้นกระบวนท่าของตัวเองมาเป็นซามูไรได้นะครับ แล้วก็ ตั้งแต่ต้นจนจบ ผมไม่รู้ว่าชินเคนโกธาตุอะไร แต่คือหน้าเขาก็เขียน ภาษาญี่ปุ่นเหมือนกัน ใครรู้ภาษาญี่ปุ่นหรือว่าใครรู้ว่าชินเคนโกเนี่ยเป็นธาตุอะไรก็บอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมไม่รู้จริงๆ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่ามองกลมๆแล้วเนี่ยชินเคนเจอร์คือถอดภาพของซามูไรที่เราจำไปหมดเลย คือเป็นแบบ นักสู้เรียบๆอะไรอย่างเงี้ยครับถือดาบต่อสู้สนุกดีนะครับสำหรับดีไซน์ผมซื้อนะครับอันนี้ ส่วนแดดที่สองก็คือแดดของตัวร้ายนะครับ ตัวร้ายเนี่ย หลักๆจะมีอยู่ประมาณห้าคน ห้าหก คนได้ ห้า คนแหละเออประมาณห้าคนที่ที่จะออกมาหลักๆเลยนะครับตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงจบเรื่องส่วนไอ้ตัวร้ายตามแต่ละตอนก็ก็ก็ออกมาทุกตอนอ่ะแต่ว่าหลักๆมันจะมีอยู่ประมาณห้าคนนะครับซึ่งตั้งแต่ last boss จนถึงจนตั้งแต่บอสจนถึงแบบ ตัวกี้อ่ะเออผมผมว่ามันสวยมากเป็นดีไซน์ของอ่าเออต้องบอกก่อนว่าอ่าเขานิยามเกรูชูว่าเป็นมารร้ายนอกรีตนะครับอันนี้คือผมดูจากช่อง cartoon club มาเขาภาพแบบนี้มานะครับผมก็เลย มารร้ายนอกรีตเนี่ยคือคำว่านอกรีตของเราเรา เราไม่รู้ว่าจะนิยามหน้าตามันยังไงแต่ว่ามันร้ายอ่ะเข้าใจ ซึ่ง ทุกตัวมันดูเป็นมารร้ายหมดเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าพูดอย่างนี้ละกัน ดีไซน์โดยเฉพาะไอตัว last boss ของเขาเนี่ยดีไซน์ผมให้อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเลยโนหนึ่งของตัวร้ายใน ชินเคนเจอร์เลยครับ มันดีไซน์ออกมาดีมากแล้วก็ คือตัวร้ายที่เป็น last boss อะปรากฏตัวตั้งแต่ตอนแรก จนถึงตอนสุดท้าย เป็น น่าจะเป็นเรื่องไม่ไม่กี่เรื่องอะที่ที่ผมจำได้นะก็คือ last boss จะปรากฏตัวตอนแรกแล้วก็ไปสู้กับพวกพระเอกตอนสุดท้ายเอออันเนี้ยเรื่องเนี้ยเป็นอย่างนั้นเว้ยก็คือมาตอนแรกแล้วสู้ตอนสุดท้ายนะครับแต่ระหว่างทางก็มาปรากฏตัวตลอดเวลานะเออมันมันมีน้อยเรื่องอะที่ที่จะเป็นแบบนี้เพราะว่าบางเรื่องก็คือมีบอสหนึ่งบอสสองบอสสาม หนุ่ม last boss จะออกไปตอนท้ายๆแล้วเนี่ยดีไซน์มันก็จะแบบ เหมือนเหมือนจะเก่งแต่เนี้ยคือเห็นแต่ตอนแรกแล้วผมก็ดูมาตลอดเออ last boss มันแบบดีไซน์สวยมากๆเลยนะครับผม อันนี้เป็นดีไซน์ของฝั่งตัวร้ายซึ่งผมซื้อทุกตัวเลยนะคือเขาดูเหมือนลงทุนอ่ะเอางี้ดีกว่าลงทุนกับการเป็นมารร้ายนอกรีตอ่ะสวยสวยทุกตัว แดดที่สามดีกว่า ก็มาถึงแดดที่สามนะครับเราพูดถึงขบวนการเซนไตก็คงจะไม่พูดถึงหุ่นยนต์เขาไม่ได้เนาะอ่ะอันนี้ก็จะพ่วงไปกับของเล่นแล้วนะอันนี้ก็ ในช่อง This_is_a_toy เนี่ยยังไม่มี รีวิวของขบวนการชินเคนเจอร์นะครับก็คือหุ่น หลายๆตัวของเขายังไม่ได้เอามาทำเลยนะก็อยากถามเพื่อนๆว่าอยากดูกันหรือเปล่าถ้าอยากดูก็คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยเดี๋ยวผมจะไปหยิบมาทำให้นะครับผม เริ่มเลยแล้วกันนะหุ่นยนต์หลักของชินเคนเจอร์นั่นก็คือ ชินเคนโอนะครับซึ่งต้องย้อนกลับไปเมื่อตอนมันฉายครั้งแรกเมื่อ สองพันเก้า สองพันสิบ นู่นนะครับ ผมไม่ซื้อนะครับครั้งแรกคือไม่ซื้อไม่ซื้อไอเดียคือไม่เข้าใจว่าอะไรอ่ะก้อนๆ แล้วก็มาแปลงร่างเป็นสัตว์ได้มาแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ เออไม่ซื้อไม่เข้าใจว่า อะไรวะ นึกออกไหมครับ ยิ่งเห็นเป็นงาน ดี เอ็กซ์ เนี่ยยิ่งแล้วเลยคือช่วงล่างใหญ่ช่วงบนเล็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เข้าใจคำว่า โอริกามินะครับจนไปถามจนไปหาข้อมูลว่าโอริกามิเนี่ยมันคืออะไร ก็เข้าใจเลยว่ามันคือการพับกระดาษของญี่ปุ่นนะครับ พอเข้าใจว่ามันคือการพับกระดาษเนี่ยเราก็เลยมองย้อนกลับมาที่หุ่นยนต์ชินเคนโอนะเพราะว่าชินเคนโอเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นแบบเป็นเหลี่ยมถูกปะอย่างอของสีแดงก็จะเป็นห้าเหลี่ยมใช่ไหมครับ สี น้ำเงินเป็น กี่เหลี่ยมวะจำไม่ได้ เออแต่สีเขียวเป็นสี่เหลี่ยมสีชมพูเป็นกลมๆนะวงกลมอะไรเงี้ย แล้วก็แปลงร่างเป็นสัตว์ได้ใช่ไหมครับโดยที่หุ่นหลักก็จะประกอบด้วยชิชิโอริกามิที่เป็นสิงโตนะครับมี ริวโอริกามิที่เป็นมังกร คาเมะโอริกามิที่เป็นเต่า คุมะโอริกามิเป็นหมีแล้วก็ ห้าซารุ โอริกามิที่เป็นลิงนะครับ ก็รวมร่างเป็นชิเคนโอพอเราเข้าใจแบบนั้นแล้วแล้วเรามาดูในวันนี้เรารู้สึกว่าเราซื้อไอเดียที่เขา แปลงจาก เหลี่ยมเป็นสัตว์ได้แล้วก็เป็นหุ่นได้อีกด้วยเฮ้ยคือ ชอบอะชอบเลยแล้วก็ยิ่งอาวุธเสริมนะครับอาวุธเสริมที่โผล่มาก็คือมี ตัวด้วงเนาะคาบุโตะโอริกามิมีคาชิกิโอริกามิเป็นปลานะครับแล้วก็จะมีโทระโอริกามิแล้วก็จะมีปลาหมึกตัวหนึ่งก็คืออิกะโอริกามิที่โผล่เข้ามาในตอนหลังๆเลยนะครับเป็น part เสริมเนาะ แต่อันเนี้ยไม่ได้เป็นเป็นเหลี่ยมอย่างแต่อย่างใดแต่มาเป็นตัวๆเลยนะครับ ก็ ดีไซน์ของทั้ง หุ่นเสริมมีสี่ตัวผมก็ซื้อหมดนะครับเราชอบ ความ create เขาซึ่ง ชินเคนโกโผล่มาก็จะแบก ตัวกุ้งมาอีกตัวหนึ่งก็คืออิบิโอริกามินะครับก็จะเป็นหุ่นของ สีทองเขานะครับ แล้วก็จะมีตัวอุชิโอริกามิที่เป็นวัวแล้วก็จะมีเคียวริวโอริกามิที่เป็นดาบด้วยนะครับซึ่งโอริกามิทุกตัวเลยนะผมไม่รู้ว่ามีใครสังเกตหรือเปล่าแต่ว่าผมดูเนี่ยดีไซน์ของแต่ละตัวเนี่ยเขาจะเหมือน based on ความเป็นญี่ปุ่นเอาไว้ ลองดูภาพรวมๆทั้งหมดเลยครับ มัน ทั้ง คือคำว่าซามูไรอ่ะมันก็ยังแน่นอนอยู่แล้วว่ามันเป็นในญี่ปุ่นเนาะธีมทั้งหมดทุกอย่างที่ดูในชินเคนเจอร์เนี่ยมันจะเหมือน based on ญี่ปุ่น Japan ตลอดเวลานะครับ ซึ่ง ดีมากๆผมรู้สึกว่าคนที่ชอบญี่ปุ่นต้องดูชอบเรื่องนี้แน่ๆเลยอะ ดีไซน์ของ หุ่นแต่ละตัวแปลงร่างออกมารวมร่างกันออกมาจะเป็น อ่าสามตัวตัวเสริมสามตัวนะครับกุ้งปลา เสือรวมเป็นนกได้อย่างเงี้ย เออก็แล้วดีไซน์ของไดเทนคูก็คือ based on ญี่ปุ่นอะดูแล้วดูคือ based on ญี่ปุ่นแน่นอนแล้วก็พอเห็นอุชิโอริงามิเนี่ยก็เรารู้สึกว่าไอตัวเนี้ยมันจะต้องเป็น base ของร่างยักษ์แน่ๆเลยพอร่างยักษ์ออกมาเป็น ซามูไรฮาโอคือเห็นแล้วเนี่ยญี่ปุ่น ดีไซน์ญี่ปุ่นแน่นอนอะไรเงี้ยครับ คือดีไซน์ของ หุ่นชินเคนเจอร์ ทั้งหมดเลย ผมชอบหมดเลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดตอนนี้ไม่ใช่ล่าสุดจริงๆก็เก็บครบมานานแล้วนะครับก็ใครอยากดูก็คอมเมนต์กันเอาไว้เดี๋ยวผมจะไปหยิบมาทำให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับหุ่น ดี เอ็กซ์ ของชินเคนเจอร์นะครับเดี๋ยวเราไป คุยเรื่องที่สามเรื่องที่เอ๊ะกันดีกว่า มาถึงเรื่องที่สามแล้วนะครับก็คือเรื่องเอ๊ะนั่นเองนะครับผมมันจะมีอยู่ฉากเอ๊ะเอ๊ะอยู่สองฉากที่ผม จับได้นะครับแต่ว่าถามว่าผมตั้งใจดูไหมครั้งนี้ผมตั้งใจดูมากนะแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาตอนไหนนะ เออเอ๊ะแรกเลยก็คือเคียวริวโอริงามิครับ ก็คือไอ้ดาบฉลามอะครับที่มันแงบแงบแงบได้อะ ก็ตอนที่สามสิบผมดูถึงตอนที่สามสิบผมหยุด หยุดดู นะครับ ข้ามวัน อีกวันหนึ่งกลับจากทำงานมาดูตอนที่สามสิบเอ็ดมันมีเคียวริวโอริงามิตอนต่อสู้เว้ย ก็ อืม มาไงวะ ไม่มีเกริ่นไม่มี intro ก่อนเหรอที่แบบจะบอกว่า สร้างดิสนะหรือว่าอะไรนะหรือมันมีหรือผมพลาดไป ใครดูแล้วจับตรงนี้ได้บอกหน่อยนะครับคือเอะแรกก็คือเคียวริวโอริกามิมายังไงนะครับส่วนเอะที่สองคล้ายๆกันเลยก็น่าจะเป็นช่วงตอนที่สี่สิบกว่าๆแล้วใกล้จบเรื่องแล้วนะครับพระเอกเราชินเคนเรดแปลงร่างเป็นร่างซูเปอร์ ต่อสู้กับกิโดชูอยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ดีเรียก อ่าโมกิวบาซูก้าออกมา โมกิบาซูก้า คืออะไรวะ อยู่ดีๆก็ผมอ่ะ อยู่ดีก็แบบมีปืนยิงเมื่อก่อนอันนี้ใช้ดาบฟันตลอดแล้วอยู่ดีก็มีปืนยิง ก็เลยหืม อีกแล้วเหรอสองเอเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาไปสร้างตอนไหนหรือว่ามี intro อะไรมาบอกไหมคือ ใครดูแล้วเจอว่ามันมีฉากสร้างหรือว่าฉาก intro ของไออาวุธพวกเนี้ยบอกผมหน่อยผมว่าผมดูตกไปนะครับโอเควันนี้ ครบหมดแล้วความรู้สึกของผมนะครับ ก็รวมๆแล้วทั้งหมดเลยทั้งมวลของชินเคนเจอร์นะครับผมบทดีดีไซน์ตัวละครทุกอย่างดีนะครับ แล้วก็สนุกมากๆติด สี่สิบเก้า ตอนผมดูแป๊บเดียวเองจบเลยนะดูอาทิตย์เดียวจบเลยนะครับทั้งที่แบบผมเป็นคนที่ดูอะไรแล้ว ดูนานนะดูวันละตอนสองตอนแต่ชินเคนเจอร์ผมดูสี่สิบเก้าตอนภายในอาทิตย์เดียวได้คือแบบ ภูมิใจมาก นะโอเคมาให้คะแนนกันดีกว่านะครับสำหรับชินเคนเจอร์นะครับผม รีวิวหลังดูที่ผมจะให้ไม่ใช่รีวิวหลังดูสิ ต้องบอกว่าพอดแคสต์หลังดูนะครับชินเคนเจอร์ ผมให้ไปเลยครับสิบเต็มสิบคะแนนนะครับสำหรับชินเคนเจอร์ โอเคครับ วันนี้สำหรับพอดแคสต์หลังดูขบวนการซามูไรชินเคนเจอร์นะครับ ก็ขอใช้คำว่าพอดแคสต์แล้วกันนะ ต้นคลิปเราพูดว่ารีวิวหลังดูใช่ไหม คือพอผมลองถ่ายแล้วเนี่ย ก็คิดว่าเออใช้คำว่าพอดแคสต์น่าจะดีกว่า เพราะว่ามันเป็นการบ่นของผมให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ชอบคลิปแบบนี้กันไหมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็กด Subscribe กดติดตามช่อง Thisisatoy ไว้นะครับ ผมก็จะมีของเล่นมีคลิปแบบเนี้ยแน่ๆแหละ แต่ว่าก็อยากจะถามท่านผู้ชมว่าผมควรปรับตรงไหนหรือเปล่า หรือควรปรับปรุง หรือควรแก้ไขตรงไหนไหม ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้นะ ผมจะได้เอาคำพวกนั้นนะมาปรับปรุงแก้ไขนะครับ อ่า แนะนำนะอย่าด่า ขอร้อง <laughs> รับไม่ทันนะครับ โอเค วันนี้ผิดพลาดประการใดผมขออภัยเอาไว้เลยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นของเล่นอะไร หรือจะเป็นหลังดูเรื่องไหน ค่อยว่ากันนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ